สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะคะ วันนี้ฟางกับพี่แบงก์ก็มาอวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในปีใหม่นี้นะครับ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามละครเรามาตลอดทั้งปี แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่อาจจะติดตามกันมาแบบ สามสี่ ปีแล้วก็ได้อย่างเงี้ยขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้ติดตามพวกเราต่อไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ ก็ติดตามละครดีๆ ที่เราจะมีมาให้ชมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ด้วยนะครับ
อาจจะเห็นพี่แบงค์เยอะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่นี้แม่หมูก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ
ค่ะ ส่วนหนูเนี่ยก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดี มีแต่เงินทองไหลมาเทมา อย่าลืมยิ้มเยอะๆ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆด้วยนะคะ
โชคดีปีใหม่ค่ะ
โชคดีปีใหม่ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ปีใหม่นี้หนูก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขัดสนนะคะ แล้วก็ขอให้มีรอยยิ้มที่สดใสในทุกๆวัน มีความสุขตลอดปีนะคะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ขอให้มันผ่านไป สิ่งไม่ดีจงหมดไปค่ะ สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ยกโทษให้กับตัวเองในอดีต แล้วก็อยู่กับตัวเองในปัจจุบัน Happy New Year นะคะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทุกๆคน ขอให้ปีนี้นะครับ เป็นปีแห่งการประสบความสำเร็จ ทั้งเรื่องการงาน เรื่องการเงิน และทุกๆอย่างนะครับ ขอให้อุปสรรคต่างๆผ่านไปด้วยดี ขอให้สุขภาพของท่านนะครับ สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัยกันทุกคนนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาท และก็อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเรานะครับ ต้องมนต์ฟิล์ม สวัสดีครับ